ไม่นั่ง
เห็ดค่ะ เห็ด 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 เห็ด
Can you wait?
เห็ดไหมคะ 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 ยังไม่หมดนะ
Soon finished.
โอเค
ดูค่ะทุกคน ดูจ้า ดูจ้า นะ ดู เห็ดยังมาหลายกระดอกเลย นี่จ้า เบิ่ง พี่น้อง เก็บเที่ยวสุดท้ายสิเมือบ้านแล้ว แวะเบิ่งป่าก็เลยเห็นจ้าพี่น้องทุกคน เบิ่ง ปีนี้เพิ่นสิมีเห็ดเนี่ย โอเคจ้ะพี่น้อง เพิ่น เดี๋ยวไปถังกันนะ เดี๋ยวถังกัน สวยๆ ทั้งนั้นน่ะ สวยไหมคะ ดู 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 สะออนคักพี่น้องจ้า เพิ่งดงเห็ด โอ้ย ยุงกะไร ไป ลุยจ้าพี่น้อง เก็บเฮา เก็บ เก็บ เก็บ